ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไลฟ์ขายของให้คนหมั่นไส้ ใบเตยหน้าชา เพจดังตั้งข้อสงสัย ทำไมไลฟ์ขายกระเป๋าให้คนหมั่นไส้ทั้งประเทศ ต้องบอกว่าล่าสุดใบเตยสุธีวรรณหน้าชา หลังเพจดังตั้งข้อสงสัย ทำไมยืนยันที่จะไลฟ์ขายของตัวเอง ให้คนหมั่นไส้กันทั้งประเทศ ต้องบอกเลยว่าแม้จะขอเลื่อนนัด ดี เอส ไอ ถึงสองครั้ง แต่ทางด้านใบเตยสุธีวรรณก็ไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใด แถมบอกเลยว่าตอนนี้เธอนั้น comeback กลับมาแล้วช้อปปิ้งแบรนด์เนมชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ว่าจะเป็นต่างหู กระเป๋า งานนี้ต้องบอกเลยว่า เจ้าตัวนั้นไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใด โดยงานนี้ทางด้านใบเตยสุธีวรรณยังบอกอีกว่า ซื้อมาขายไป จนเพจดังต่างออกมาตั้งข้อสงสัยอยู่บ่อยๆ ต้องบอกว่าล่าสุดใบเตยสุธีวรรณหน้าชา หลังเพจดังตั้งข้อสงสัย ทำไมยืนยันที่จะไลฟ์ขายของตัวเอง ให้คนหมั่นไส้กันทั้งประเทศ โดยงานนี้เพจดังได้โพสต์ระบุข้อความว่า ก่อนจะมาลุยต่อเรื่องมูลนิธิธรรมาภิรักษ์ ขอแวะคุยเรื่องคุณใบเตยแป๊บครับ คือวันนี้ได้ดูไลฟ์คุณใบเตย ก็ยังงงเลยว่า ทำไมแกยังออกมาไลฟ์ขายแบรนด์เนมอยู่ กระเป๋าที่ออกมาขายมีต้องหลายวิธี ที่จะแปรสภาพเป็นเงินสด แบบไม่โดนคนทั้งประเทศด่า ไปฝากร้านแบรนด์เนมขาย หรือจะยอมเจ็บตัวนิดนึง ขายเงียบๆ ให้กับเพื่อนสนิทก็ยังได้ แต่คุณใบเตยก็ยังยืนยันที่จะขายผ่านไลฟ์ของตัวเอง วงเล็บ ให้คนหมั่นไส้กันทั้งประเทศ คือคุณใบเตยยังคงมีอารมณ์แบบอยากเอาชนะผู้เสียหาย ก็มาด่าว่าโกง งั้นก็ขายของเยาะเย้ยเลยละกัน ฮ่าฮ่าฮ่า พอเห็นวิธีการตอบโต้ของคุณใบเตย ผมก็ไปหาข้อมูลของคุณใบเตยเพิ่ม จากข่าวต่างๆ จนมาเจอเพจแอนตี้ใบเตยนี่แหละ เพจมีคนติดตามอยู่ประมาณ สี่แสน คน น่าจะเป็นยอดออร์แกนิกล้วนด้วย คือเยอะมาก ถ้าเทียบกับอายุของเพจ แล้วไม่มีคนอัปเดตเพจเกือบ แปด ปีแล้ว ในเพจแอนตี้ใบเตย มีการแขวะคุณใบเตย ในระดับที่ผมยังกลัวแทนเลย แบบแขวะทุกเรื่อง เอารูปเก่าๆมาด่าซะยับ แซะทุกคำพูด แอดมินเพจแอนตี้ใบเตย นี่เหมือนโกรธใบเตย ไปแย่งผัว โกง Forex ทรี ดี ขายแบรนด์เนมปลอมให้เลย พอนั่งอ่านไปเรื่อยๆ เจอบทสัมภาษณ์อันหนึ่ง ที่คุณใบเตย สัมภาษณ์เกี่ยวกับงานแต่งงานในฝัน คุณแม่ของใบเตย ต้องการสินสอด สิบ ล้าน และดูเหมือนว่าคุณแม่คาดหวังให้ใบเตย แต่งกับผู้ชายที่มีความมั่นคง งานแต่งคุณใบเตย ก็อยากให้จัดอย่างยิ่งใหญ่ มีดอกไม้เยอะๆ เชิญแขกมามหาศาล แล้วต้องมีธีมงานมั่นชุดไทยอีก บทสัมภาษณ์นี้พูดเมื่อปี สองพันสิบสี่ พออ่านเสร็จปุ๊บ นึกถึงงานแต่งที่คุณใบเตยจัดยิ่งใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า คุณใบเตยได้จัดงานแต่งตามความฝันของตัวเองเป๊ะๆ เอาตรงๆ ผมว่าคุณแมนพยายามเต็มที่เพื่อเอาใจคุณใบเตย คุณแมนเนรมิตทุกอย่างเพื่อให้ความฝันของผู้หญิงที่ตัวเองรักเป็นจริง ความกดดันแบบนี้อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดีเจแมนรับเงินสกปรกจาก ซี อี โอ โดยไม่มีข้อสงสัยเลยก็ได้ คุณแมนอาจจะคิดว่าคุณแมนไม่ได้ชักชวนใครเยอะ และไม่มีชื่อเป็นกรรมการบริหาร มีแค่การออกไปเป็น พี อาร์ คู่กับ ซี อี โอ แล้วก็ลงรูปใน ไอ จี ร่วมกันนิดหน่อย แค่นี้คงไม่เป็นไร วงเล็บ ถือว่าคุ้มนะ เทียบกับเงินหลายสิบล้านที่ไหลเข้าบัญชี Forex ทรี ดี มีบทเรียนหลายอย่าง ตั้งแต่เรื่องแม่ของพิงกี้ เอาเงินไปถลุงในบ่อนที่เวกัส เกลี้ยง จนลูกสาวต้องมาขายโรตี หาเงินค่าทนาย คุณปราบที่เจอรักแท้เมื่อถ่านไฟเก่า อัปเดตจากรถทัวร์หมอชิด แอสตันมาติน จนมาเจอคดีฟอกเงิน ดีเจแมน รับเงินบาปจาก ซี อี โอ เพื่อจะได้เอามาจัดงานแต่งกับผู้หญิงในฝัน คุณใบเตยมีความต้องการที่จะใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้า จนกลายเป็นสายล่อฟ้าของ Forex ทรี ดี ผมคิดเลยนะ ว่าถ้าคุณใบเตย ไม่ได้ตั้งมาตรฐานฐานะทางการเงินไว้สูงแบบบ้าน ห้าสิบ ล้าน แบรนด์เนม ทั้งหลัง และดีเจแมน ตั้งใจทำมาหากิน แบบสุจริต เอาใจใส่ และมีความรับผิดชอบกันในงานวงการบันเทิง และไม่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับ Forex ทรี ดี ทุกวันนี้คุณทั้งสองคนอาจจะอยู่บ้านหลังเล็กๆ และแม้ไม่มีแบรนด์เนมสักใบ ทั้งสองคนก็คงมีความสุขกับลูกสาวที่กำลังน่ารัก และไม่ต้องมานั่งเครียด กับเรื่องคดี Forex ทรี ดี จนหัวระเบิดแบบตอนนี้ก็ได้ครับ อยากรู้จักคุณใบเตยเพิ่มขึ้น ลองไปอ่านเพจ แอนตี้ใบเตยดูครับ รูปแชทเอามาจากเพจ แอนตี้ใบเตยนะครับ คุณใบเตยสัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันสิบสี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ